สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninenior Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอำลาศาลายานะครับแล้วก็จะมารีวิวว่า หนึ่ง ปีที่เราอยู่อยู่ศาลายาเนี่ยเราทำอะไรบ้างแล้วก็อยู่ที่ไหนบ้าง ก็ห้องแรกนะจ๊ะ จะเป็นในนี้เฮ้ยวันนี้เราได้เราได้ต่อบินฟรีด้วย แล้วก็ตากล้องนะจ๊ะมีคนถือกล้องให้เอ้ย ก็ตากล้องเป็นซีดีนะยังอยู่ยังอยู่ที่นี่ อันนี้ ห้องแรกนะก็คือห้อง อี อาร์ ที หรือว่าห้องหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน ก็สำหรับคนที่เรียน อี อาร์ หรือว่า อาร์ เอ อี อาร์ หรือว่าฉุกเฉินการแพทย์ เออ ก็คือจะได้มา มันจะมีอบรมนะครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าปีหนึ่งที่เข้ามาหรือว่าใครกำลังรอลุ้นอยู่ประกาศรอบสามนะครับ ก็เปิดเทอมมาจะเจออีเวนต์แรกเลยนอกจากรับน้องแล้วก็คือจะมีอบรม อี อาร์ ที ก็จะอบรมโดยพี่พวกพี่ๆนี่แหละ อบรมให้หนูใช่ไหมก็จะรู้เรื่องแบบว่าวิธีการใช้ห้อง วิธีการปฏิบัติงาน แล้วก็ เอ่ออบรมมันเนี่ยทุกสาขาสามารถเข้ามาอบรมได้แต่ อี อาร์ บังคับอยู่แล้ว แล้วก็ อี อาร์ บังคับขึ้นเวรด้วย เวรที่นี่ก็จะขึ้นตั้งแต่ห้าโมงถึงห้าทุ่ม ตารางเวรเดี๋ยวเขาจะทำมาให้ แล้วก็ดูชื่อเราอยู่เวรไหนวันที่เท่าไหร่ข้างในมีแอร์ มีห้องด้วยสำหรับใครที่อยู่หอนอกแล้วก็มาขึ้นเวรแล้วรู้สึกว่าห้าทุ่มแล้วกลับยากมากแบบว่าไม่มีรถอย่างเงี้ย ก็สามารถนอนข้างในได้เลยแล้วอืมนอนได้แอร์ฟรีมีผ้าห่มมีที่นอนใช่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ ก็คืออ่าจักรีนฤบดินทร์นะครับที่สมุทรปราการ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีอีเวนต์กลับมาแน่ๆ แต่แบบว่าอาจจะไม่ได้กลับมาอยู่ แต่ก็อาจจะมาช่วยน้องๆอะไรอย่างนี้ ที่เห็นแปะอยู่เนี่ยคือโพย โอเคเราก็จะมันก็จะมีบอกว่าวิธีการเปิดศูนย์วิธีการขอเรียกรถก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย นี่ โอเคมีโพยให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วง แล้วก็ยามที่นี่ใจดีถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าเราคุยไม่รู้เรื่องอ่ะยามเขาจะเป็นคนประสานงานช่วยนะจ๊ะไม่ต้องห่วง ก็จะมีเรียกรถใช่รถจะเป็นรถ เอ่อการแพทย์กาญจนาเป็นรถกู้รถ
กันไป
เออรถกันภัยสามศูนย์โอเคแค่นั้น นั่นคือห้องแรกจ้ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น tram ก็จะมีทั้งหมดสี่สายมีน้ำเงิน เขียวแล้วก็แดงนะคะ
แล้วก็เหลือง
เออแล้วก็เหลือง ซึ่งเหลืองเนี่ยปกติเหลืองก็คือคันนั้น โอ้ ซึ่งเหลืองคันนั้นนะคะ ปกติมันจะ standby อยู่ที่ เอ็ม แอล ซี
ใช่จะวิ่ง
วิ่งไปที่ดุริยางค์
แค่นั้นแล้วก็วนกลับมา
แค่นั้น
เอ็ม แอล ซี
ใช่ แต่ถ้าถ้าน้ำเงินเนี่ยก็จะอ้อมไกลสุด อ้อมไปทาง เอ็ม ยู Lake ไปหน้ามอ แล้วกลับมา
เอ็ม ยู Lake โรงเรียนพยาบาล
อืม
เออแล้วก็ไปหน้ามอ
ใช่ แล้วก็ไปอันนั้นด้วย ประตูหก ไปสัตวะ
ใช่ก็คืออ้อมค่อนข้างที่จะ
อ้อมไกลมาก
เหมือนเป็นโซนโซนข้างหลัง ส่วนถ้าแทมแดงจะเป็นโซนข้างหน้า
ใช่ใช่
แทมเขียวจะเป็นโซนหอสมุด
ใช่ มีให้เลือกสรร สามารถไปติดตามได้ที่เพจ ไอ จี Tram Station นะคะ มีข้อมูลให้เยอะแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะไปเอ่มบริเวณจักก้ากันนะคะ จักก้าก็คือจักรยาน
ใช่มันคือจุดศูนย์ให้ยืมจักรยานรายวัน
ใช่ ของมหิดลนักศึกษามหิดล ก็แค่เอาบัตรนักศึกษาไปยื่นให้เขาดู
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะ
แล้วเขาก็จะ
ให้กุญแจคืนกลับมา
ให้กุญแจมาให้เราไปอันนี้
เดี๋ยวเราจะแวะดูจักร้าแป๊บนึง
แต่ถ้าเกิดเราคืน late อะไรเงี้ย อ๋อจักรยานนี้จะเอาออกจากมอไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราคืน late ก็จะปรับวันละสิบบาท
ดีกว่าใช่
ซึ่งแบบบอกเลยว่าแบบบางคนอะก็คือยึดไปทั้งเทอมเลย
แล้วก็คือวันสุดท้าย
แต่แล้วคือวันสุดท้ายก็
แล้วเขาก็จะหาไม่เจอว่ายืมวันไหน
ว้ายเออแต่อย่าทำแบบนี้นะเพราะว่าคนจะไม่มีจักรยานใช้กัน
อันนี้คือความลับ คนอื่นอ่ะคนอื่นไม่จำเป็นอ่ะแต่ไม่มี
อืมคนอื่นจะไม่ใช่นี่นะคะนี่คือ ที่จอดจักก้าก็คือจะอยู่ตรงหน้า
นะ
เอ็ม แอล ซี เลยนี่แล้วก็ตรงนี้มี เอ็ม ยู Refill ด้วยเอาไว้มาแบบเติมน้ำยาซักผงซักผ้าไว้ แล้วก็นี่เลยจักก้าเซ็นเตอร์นี่อันนี้ก็จะแบบมีเลขอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นน้องจะโกงไม่ได้เพราะเขาจะบันทึกไว้ว่าเลขอะไรที่น้อง
นี่ก็จะเป็น ใช่ ก็คือตอนมายืมก็มายืมตรงนี้ แล้วตอนคืนก็คืนตรงนี้
ใช่
ใช่แค่นั้นเลย
ยืมได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็คืนได้ช้าสุดสามทุ่มแล้วก็ยืมช้าสุดหกโมงเย็น
ใช่
ต่อไปเราจะไปกันที่สัตวะนะคะเผื่อแบบน้องอาจจะไม่ไปถึงสัตวะเพราะมันไม่มีทางไป
อ่า ใช่
เดี๋ยวต้องเลี้ยวก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลคณะสัตวะแล้วนี่ตรงนี้ นี่ นี่แล้วก็ตรงนี้เอ่อจะเป็นคณะสังคมไม่ใช่คณะสังคมเขาเรียกอะไรศาสนาศาสตร์
เออศาสนาศาสตร์ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เห็นไหมก็จะมีแทมแดงวิ่งใช่ก็ลองดูศึกษาได้ในเพจอะไรก็ว่าไป
นี่ไง เขาจะเขียนไว้ว่าแบบ
ตรงป้าย
มีสีแดงวิ่งผ่าน
เห็นปะมองเห็นปะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นศาสนศึกษาอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ อันนี้คือป้ายที่จะแบบเป็นแผนที่
เราสามารถโบกโบกได้หมดรถเมล์เลย
ใช่แล้วนี่คือโรงพยาบาลสัตว์แบบคนนอกก็จะพาหมามาพาแมวพา
นี่ก็จะเป็นศาสนานะจ๊ะศาสนากับส่ถาบันครอบครัวอะไรสักอย่างว่าสถาบันเด็ก
ใช สถาบันศูนย์พัฒนาการเด็ก
ใช่ก็จะอยู่นี่อันนี้คือศูนย์พัฒนาการเด็กแต่เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นศาสนาศาสตร์ก็จะต่อกันเลย
เออ ใช่ ศาสนศึกษา อันนี้คือศูนย์พัฒนาเด็กมันเป็นสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวหรือที่ย่อว่า เอ็น ไอ ซี เอส อะไรสักอย่างว้ายก็เออหรือ เอ็น ไอ ซี เอฟ ยู ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
จำได้แค่ถ้าเป็นศาสนามันจะเป็น ซี อาร์ เอส
ใช่
ก็คือคำเตือนก็คือถ้าน้องๆอยู่มหิดลใช่ไหมน้องๆต้องรู้ตัวย่อของคณะ จะดีมาก
ใช่ เพราะว่า
มันเป็นค่อนข้างเรื่องที่สิ่งสำคัญเพราะว่าเหมือนกับว่าเราค่อนข้างที่จะพูดแบบ ตัวย่อกันซะส่วนใหญ่อย่างเมื่อกี้ เอส เอส
ก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาย่อย่อมาจาก
ใช่
College of Sports Science
ใช่ก็คือ Sports ก็คือ S แล้วก็ Science ก็เป็น S เหมือนกัน
S อีกตัวใช่
ใช่อย่างตึกนั้นนี่
นี่อุ้ยตึกอันนี้สวยจะเป็นตึกรูปหนังสือ
ก็คือจะเป็นแอลเอ
อุ้ยข้างหลังอันนั้นน่ะจะเป็นหอหอพยาบาลรามา
ใช่เดี๋ยวเราจะวนไปเดี๋ยวเราวนมา
หรอ
แอล เอ ก่อน
อันนี้จะเป็นตึกรูปร่างหนังสือรูปแบบชั้นหนังสือเนาะอะไรอย่างงี้
ใช่
ซึ่งห้องสมุดห้องสมุดของ เอ่อ คณะศิลปศาสตร์บอกเลยว่าแบบดีมากเพราะแบบรวบรวมนิยายต่างๆเป็นห้องแอร์แล้วก็แบบมีวิวเป็นเอ่อ
ดี ใช่
สระน้ำอะสระน้ำของกายภาพ
นี่นี่ก็จะเป็น แอล เอ แอล เอ ก็คือย่อมาจากคณะศิลปศาสตร์
นี่ทางเข้ามาจากนี้ Liberal Arts นะคะ
ใช่
อาคารสิริวิทยา มีโอ้โหโคตรสวยอ่ะ
เราตาม ใช่แล้วต่อไปก็จะเป็นนี่คณะกายภาพ
ใช่กายภาพบำบัดก็คือ พี ที นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสอง
ใช่
เอกคือ พี ที พี ที แล้วก็ พี ที โอ ที สำหรับ พี ที พี ที เนี่ยคือ Physical Therapy แต่ถ้าเกิด พี ที โอ ที จะเป็น
เออ ก็คือกระดูก
Occupational Therapy เป็นนักกิจกรรมบำบัด
ใช่นี่นะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นตึก
โรงเรียนพยาบาลรามา
โรงเรียนพยาบาลรามา
ซึ่ง Open House จัดที่นี
Open House ขอ้งคณะแพทย์รามาอยู่ที่นี่
จัดที่นี้ไม่ใช่จัดที่นี่เออ
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นค่ายรับน้องเขาจะไปจัดจัดที่ก็จะที่นี่เหมือนกัน
เออเออใช่
แต่ปีปีปีเนี้ยปีที่ผ่านมาปีฉันอะแบบว่ามีรุ่นน้องไปที่พญาไท
โซซาน
แล้วก็ไปตามหาเนี่ยพี่หนูอยู่คณะคณะอันนี้อันนี้
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีสองแทมนะจ๊ะถ้าซ้ายมือเราจะเป็นแทมน้ำเงินและถ้าขวามือจะเป็นแทมแดงวิ่งมาคนละฝั่งกันเนาะ
ใช่ซึ่งแทมเนี่ยไม่มีการไปกลับนะจ๊ะก็คือจะวิ่งตามเส้นของนางเลย
วิ่งบนใช่วิ่ง โรงเรียนพยาบาล
นี่ซึ่งฉันเคยถ่ายรูปกับสมเด็จย่าตรงนี้แล้วก็เลยสอบติดเลย
ว่าสั้น
ใช่สอบติดรามาเขาเลย
รอ
แล้วก็นี้นะคะตึกสีฟ้านี้คือ เอ็ม ที นะคะก็คือ อะไรนะ
เทคนิคการแพทย์
เทคนิคการแพทย์
ใช่ก็คือ medical technology
อืม
อ่าก็คือ
สำหรับเอส ซี เอ เอ็น เนี่ยก็คือไงคะพี่จูเนียร์
โอ้ยพี่จะเหนียวว่าสั้นมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันคือมันย่อมาจาก เอส ซี ก็คือชื่อคณะที่ดูแลก็คือจะเป็น Science ใช่ก็คือคณะวิทย์ย่อด้วย
ก็คือคณะวิทย์ อืม
เอส ซี ส่วน Anatomy ก็คือเอ
ก็คือ เอเอ็น
เอ็น ก็จะเป็น Anatomy ก็เลยรวมกับคำว่า scan พอดีแล้วก็จะเรียกกันว่า
อืม
scan หนึ่งศูนย์หนึ่ง scan หนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือ่
ใช
วิชา Anatomy นะจ๊ะ
แล้วก็จะมีอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาฟิสิกส์ เอส ซี พี วาย อันนี้ฉันได้เรียน
อ่า
ที่ทำให้คนสับสนคือมันเป็น พี วาย ฟิสิกส์ใช่ป่ะในขณะเดียวกันคณะเภสัชอะแทนที่เขาจะย่อเป็น อาร์ เอ็กซ์ เหมือนที่อื่นอะเขาย่อเป็น พีวาย
พีวาย ใช่เขาเรียกว่า พี วาย เหมือนกัน
Pharmaceutical
ก็เลยจะค่อนข้างสับสน
ใช่ก็แบบ
ใช่มันจะมีสองตัว
ที่นี่จะเป็นที่เดียวเลยที่เรียกว่าพีวาย
ย่อเออย่อเป็นพี วาย ใช่ใช่
อันนี้คือตึก อี จี นะคะ จะมีอันนี้ อี จี ก็คือ Engineering เนาะมันจะไม่
ใช่
คือที่นี่ไม่ใช่ อี เอ็น เหมือนที่อื่นเพราะว่า อี เอ็น ของที่นี่เป็น Environment ใช่
สิ่งแวดล้อมใช่ แล้วก็จุดเด่นคือสีแดงเลือดหมู
นี่
ตึกที่มีสีแดงเลือดหมูจะเป็นตึก
ใช่
อี จี
และเขาว่ากันว่า
ว่า
ตำนาน น็อตวิศวะ
ใช่คือถ้าอยากมีแฟนเป็นเด็กวิศวะให้ไปรอด
ให้รอดเข้า
ซึ่ง เสี่ยงมากเพราะว่ามันมีไฟรั่ว
ว้าย
จริงๆคือมีไฟรั่วตรงนั้น
แรงมาก
คือถ้าสมมติว่าให้รอดแนะนำรอดกลางวัน เพราะกลางคืนอะไฟรั่วเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีเคยมีข่าวว่าเคยเด็กถูกไฟดูดอะตรงนั้นแต่ช่วยมาได้คือเพื่อนถีบออกมาทัน
<laughs> เออ
ใช่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นอยากได้ผัวก็ระวังด้วยนะ
ว้ายเกิดจะมีผัวมีชีวิตให้ได้ก่อนนะลูก
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นโรงอาหาร
เออ
ส่วนตรงข้ามเลยจะเป็นหอสมุด
หอสมุด ซึ่งบอกเลยถ้าใครอยากมีแฟนวิศวะเอาจริงๆไม่ต้องไปรอดนงรอดนั้นหรอกมานั่งหอสมุด
นี่แหละอยู่หอสมุด หอสมุดได้สองคณะเลย ไอ ซี ที
ไอ ซี ที ด้วยรวยเอ้ยเราผ่าน ไอ ซี ที มาแล้วลืมถ่าย
เออใช่ไม่เพราะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
I ไอ ซี ที มันผ่านยากเพราะว่ามันเป็นทางเดิ่นมากกว่า
ใช ใช่ใช่ซึ่ง ไอ ซี ที อ่ะก็จะแบบมีภาคอินเตอร์กับภาคไทยเนาะ
ใช่ส่วนตรงนี้ที่พี่เห็นที่เห็นเป็นสวนก็คือ
กำลังทำ
เขากำลังสร้าง ก็
ใช่ก็
อืม
ออกพอดี
ใช่ก็สวยอยู่สวยมาก นี่จ้ะข้างหน้าเราเป็น อี เอ็น จ้า
นี่ค่ะคณะสิ่งแวดล้อมซึ่งเขามีตลาดนัดด้วยนะ
อันนี้ไม่รู้
ตลาดนัดเสื้อผ้ามือสอง
ที่นี้ไม่รู้
ถ้าเกิดจะไปเรียน แอล สอง แอล หนึ่ง ก็จะเข้าไปทางนู้น
ใช่ซึ่งเราเข้าไม่ได้เพราะว่า รถ
ใช่มันเป็นทางจักรยานกับทาง
ใช่
นี่อันนี้เป็ดอันนี้ซึ่งมันเป็นเป็ดปลอม เป็นเป็ดแบบเป็ดปูนอะแล้วบางตัวก็คือยกได้บางตัวก็ยกไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ถ้าเขาบอกว่าถ้าโชคดีถ้าสมมติว่าจับแล้วยกได้เลยก็คือจะมีแฟนแต่ถ้าสมมติว่าดึงแล้วไม่ขึ้นอ่ะก็คืออาจจะยังไม่มี
เอออาจจะมออื่นหรือเปล่า
ใช่เอออาจจะมองเออหรือก็แบบว่าอาจจะแต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช่เพราะเพื่อนพี่ก็ยกขึ้นก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่มี
ไปไป ใช่แต่กูยังไม่เคยยกนะ
ว้าย ตัวพี่ไม่เคยยกไม่เคยรอดน็อตไม่เคยทำอะไรเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือมีแฟนแล้วอุ้ย
เอ้ย เนี่ยก็จะขิงเพื่อ
ก็ไม่เคยโสดเลย
เออ
แบบมีช่วงโสดอยู่ไม่ถึงห้านาที
มันก็หมดแล้วว่าอ๋อเลยสิทธาคาร
อ๋ออ่ะไปไปไป
อ่ะไปวนอีกรอบหนึ่ง
ยานแม่ของเรานั่นเองค่ะทุกคน
เราจะบอกเลยว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิทธาคารก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงนะ
เป็นแบบที่ที่แบบว่า
คือเขาบอกว่าสิทธาคารอ่ะเราจะได้เข้าสิทธาคารอ่ะสองครั้งครั้งแรกคือปฐมนิเทศครั้งที่สองก็คือตอนจบ
ใช
ใช่่
แต่ว่ารามาของเราความเก๋ความเลิศ
เราจะได้เข้าอีกรอบหนึ่งคือวิชาราเก
ราเก้
้ ย่อมาจากอะไรจ๊ะ
สุขภาวะร่วมสมัย
อันนี้ภาษาไทย
รามาธิบดี General อะไร
ใช่มันคือ general เลย
ใช่ไหม
ก็คือเหมือนมูเก้อ่ะอุ้ยมูเก้ ใช่ก็จะมีลาเก้กับมูเก้ที่ชาวเอ่อรามาได้เรียนนะคะก็คือถ้าเป็นมูเก้มันจะเป็นมหิดล University General
Education
Education อืมแต่ถ้าเป็นรามาก็จะเป็น อาร์ เอ ก็คือรามาธิบด
รามาธิบดีี
General Education ก็คือย่อมาเป็น่ราเก้ราเก้กับมูเก้จะเรียนไม่เหมือนกันนะจ๊ะมูเก้ก็จะเรียนตาม
ใช มูเก้ต้องทำโครงงาน
ชายโครงงานไป
ก็จะน่าเบื่อมากวะ
ส่วนมูเก้เรียนเรียนหนึ่งปีนะแต่ลาเก้เรียนหนึ่งเทอม ใช่
ซึ่งมุกลาเก้อะคือแบบ เราจะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนหมอทั้งหมอคนหมอฟันแล้วก็เพื่อน อี อาร์ เพื่อน ซี ดี เพื่อน เอ็น อาร์ เพื่อน พีไอ
ใช่
ด้วย พี ไอ ก็คือแพทย์ชนบท พี ไอ
ใช่ กลุ่มที่อยู่แบบภายใต้การดูแลของรามา
ของรามา
ใช่ก็จะมีวิชาที่แบบว่าเหมือนเขาให้รู้จักเพื่อที่ในอนาคตอ่ะเราอาจจะได้ทำงานร่วมกัน
ซึ่งจริงๆต้องมี พี วาย ด้วยต้องมีเภสัชด้วยแต่ว่าปีนี้ด้วยความแบบ
ใช่ต้องมีเภสัช
เออลงทะเบียนอะไรก็ไม่รู้ก็ทำให้แบบวิชามันชนกันก็เลยไม่ได้
ภายภายในอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีปัญหานิดนึง
ใช่
ใช่ก็จะเลยก็ไม่ค่อยมี
นี่ไงเทม
ใช่นี่ก็จะมีแถม ใช่ก็ feel เหมือนรถเมล์เลยเขาก็จะวิ่งตามตามเวลาก็จะมีเวลาบอกที่สถานี
อ๋อใช่ที่สถานีแล้วคือเวลาเป๊ะมากด้วยนะ
ใช่ ก็คือพอถึงปุ๊บออกเลยเพราะฉะนั้นแบบว่า
ใช่
ไม่มีทางที่จะ late แน่นอนแล้วเขาก็จะวิ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อาอาจจะมีเลทได้ถ้าฝนตกอะไรเงี้ยแต่ว่า
ๆอ่ะใช่
น้อยมากๆคือแบบบนป้ายอ่ะเขียนว่าแบบจะมาสิบแปดจุดสองศูนย์สองศูนย์หนึ่งเตรียม standby ได้เลยศูนย์สองมาชัวร์
จริงจริง
แบบ อันนี้ยานแม่ เขาว่ากันว่าอย่ามาถ่ายรูป หมายถึงว่าถ่ายรูปคู่กับป้ายมหิดลสิทธาคารแล้วก็ติดข้างหลัง เพราะว่าไม่งั้นจะเรียนไม่จบ เพราะส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นที่สำหรับ
คนจบ
ถ่ายให้คนรับปริญญาใช่
ใช่ส่วนมากเหมือนเป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งอย่างเงี้ยที่แบบว่าทุกค่นจะมาตรงนี้ซึ่งก็ค่อนข้างสวยมาก
ใช มาถ่ายรูป
ใช่ใช่ใช่
ส่วนตึกตรงนั้นสวยๆตรงนั้นก็คือตึกดุริยางค์
ใช่เดี๋ยวเรา
ค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกจากชาวบ้าน อันนี้จะเป็นลานจอดรถของสิทธาคารเสียค่าเสียค่าจอด
แต่ทำ member ได้ก็จะถูกกว่า
แต่ก็เสียอยู่ดี
ใช่แต่เสีย ไปต่อเราจะไปดู
อืม
M เอ็ม เอส กัน
เชิญ
เออแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามหิดลอ่ะโครงสร้างมหิดลศาลายาเป็นสี่เหลี่ยม
ใช
ถ้าหลงอ่ะคือขับยังไงมันวนกลับมาที่เดิมเว้ยจริ่งไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกับว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
่ ใช แล้วแบบความตึกใดๆของนางอ่ะ ถูกเอื้อให้แบบว่ามันสามารถทะลุถึงกันหมดเลยอ่ะ ถ้าปั่นจักรยานนะถ้าไปจักรยาน
ใช่ใช่ใช่เออจริงนี่อันนี้ก็สวยมากเลย
นี่อันนี้ตรงนี้อันนี้ตึกใหม่ อันนี้ดุริยางค์อันนี้เขาเพิ่ง renovate เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไม้ มีร้านอาหาร มีเอ่อขายพวกแบบเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบมานั่งเล่นกันได้ แล้วก็ข้างหลังตรงนั้นจะแบบเป็นที่ให้อาหารปลา
ใช่
ใช่ แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็นตึก อาคารภูมิพลสังคีตก็จะเป็นอาคารเรียนของดุริยางค์
ใช่ซึ่งดุริยางค์มีเอกเยอะมาก
ใช่
แล้วก็มี
ไม่ว่าจะสมมุติอย่างเช่นเอกแจ๊สคลาสสิก เอก voice
ไทย มีเอกไทยด้วยนี่เอกแบบไทย
โอ้ใช่ดนตรีไทย
ใช่ นี่นะจ๊ะก็
นี่เลย
ใช่
ก็สวยมาก แล้วก็แบบ ใช่ แล้วก็แบบข้างหน้าของเราก็จะเป็นที่จอดศาลายาลิงก์ ศาลายาลิงก์นี่ก็คือเป็นรถ
เออเว้ย
ที่มาจากเอ่อมหิดลไปที่ บี ที เอส บางหว่า
เว้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่นี่ฉันไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวฉันบอก
ฉันรู้แค่สะพานดาว
ค่าบริการสามสิบบาท อ๋อ แล้วก็ข้างบนนั้นคือสะพานดาวที่เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดอยากพิสูจน์รักแท้ให้ปั่นจักรยานแล้วเอาเอ่อแฟนซ้อน ถ้าเกิดสามารถปั่นไปจนสุดทางก็คือฝั่งไปฝั่งนู้นนะวิทยาลัยราชสุดาโดยที่ขาไม่แตะพื้นเลยเนี่ยก็คือจะได้เอ่อแสดงว่าเป็นคู่แท้
เออเพราะว่า
ซึ่งฉันได้ลองไปปั่นแล้ว
แล้วเป็นไง
ชันมากค่ะ แค่กูขึ้นคนเดียวกูยังไม่รอดเลย
จริงเพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างชันแล้วก็ไกลเพราะว่าถนนกาญจนามันคือถนนแปดเลน
อืม
แล้วอยู่อยู่ปั่นตั้งแต่ปั่นขึ้นอ่ะ
เออ แค่ทางขึ้นอะ
จนไปถึงนู่นแล้วลงอ่ะ
ทางขึ้นมันมีประมาณสี่ตลบ
เพราะฉะนั้น
สามสี่ตลบ มอเตอร์ไซค์เท่านั้น
จริงเออเปลี่ยนจากจักรยานเป็นจักรยานแล้วก็เติมคำว่ายนต์
ใช่ ซึ่งทุกวันนี้อะตอนที่ฉันขึ้นอะ ตอนที่ฉันขึ้นอะก็คือเป็นขึ้นมอไซค์วินมอไซค์
เออ
แล้วก็ข้ามสะพานฉันพอนั้นนี้จะ it's จักรยานยนต์นะจักรยานยังไม่แต่งงานยังไม่อยากแต่งงานกับพี่วิน
เออ เออ
He's not my type ค่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบพี่เขาไม่ดีแต่ว่าเราก็แบบมีคนของเราไง
เออ
ก็เดี๋ยวรอวันหนึ่งที่แบบว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเราเราก็จะจักรยานยนต์
จ้า
ทุกวันนี้เราก็จักรยานไปก่อน
ใช่เพราะว่า <laughs>
นี่ อันนี้จะเป็นประตูหนึ่ง
ใช่ใช่ประตูหนึ่ง ก็ก็คืออย่างที่บอกว่ามหิดลอ่ะคือมันเป็นสี่เหลี่ยม
อ่ะ อืม
หนูเข้าประตูไหนมันก็วนกลับมาเจอกันอยู่ดีอ่ะ
อืม
ใช่ศาลายานะจ๊ะก็ มีความทรงจำอะไรมากมาย
เดี๋ยว อืมขอเพิ่มเติมศาลายาลิงนิดนึงศาลายาลิงก็คือค่าบริการอยู่ที่สามสิบบาทใช่ไหมนาง นางจะมีรอบของนางก็คือนางจะวิ่งเนี่ยตรงยาวๆเลยจากมหิดลออกทางประตูหนึ่งนี่แหละแล้วก็ไปส่งที่ บี ที เอส บางหว้านะคะ แล้วก็แบบน้องก็นั่งกลับมาได้อันนี้ก็คือสะดวกมากๆสำหรับใครที่แบบบ้านอยู่ ใกล้ๆบางหว้า
ใช่โอ้ยแล้วก็อันนึงนอกจากสถานีแทมแล้วก็นอกจากไอ้ลิงก์อะไรเมื่อกี้นี้
อืม
มันมี shuttle bus ด้วย
อ๋อ shuttle bus
shuttle bus
เป็นรถบัสที่จะรับส่งจากศาลายาไปพญาไทแล้วก็ไปศิริราชก็จะมีสองสายไปเอ่อพญาไทกับไปศิริราช
ใช่ ใช่ก็คือจะเป็นรถสารศาลายาไปพญาไทกับรถสยศาลายาไปศิริราช
อ๋อแล้วก็ ใช่
ใช่ก็จะวิ่งตามนี้
ซึ่งซึ่งสามารถขึ้นได้จากตรง tram station เมื่อกี้เลย
ใช่
อ๋อแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะมีสายใหม่ขึ้นมาก็คือจากพญาไทไปจักรีนฤบดินทร์
ใช่ใช่ใช่ก็คือสำหรับคนที่แบบว่า สำหรับนักศึกษาที่เรียนอยู่อ่า ซี เอ็น เอ็ม ไอเออก็จะมาอยู่แบบที่มีต้องมาพญาไทก็จะมีรถรับส่งก็คือเหมือนกับว่าไม่โดนเขาเขามีวิทยาเขตเยอะเขาเลยเหมือนกับว่าพยายามหาสิ่งที่สามารถ
จักรีอืม อืม
support นักศึกษาได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างบางทีสาขาพี่บางทีต้องไปสอบที่พญาไทอย่างเงี้ยเออบางคนก็ไม่สะดวกเพราะว่าบางคนต่างจังหวัดไม่มีรถ ไม่สามารถแบบเดินทางได้เขาก็มี
มึงถือไหม
shuttle bus เขา
มึงจับพวงมาลัยเถอะ
เขาก็มี shuttle bus อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็สามารถดูรอบของเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งทั้งหมดสองสายถ้าไปพญาไทนะจะมีไปฝั่งปิ่นเกล้ากับมีไปฝั่งอ่าธนธนบุรี
อืม อืม อ่าใช่ซึ่งถ้าเกิด
ที่ไปธนบุรีก็คือเอออะไรวะซังฮี
อืม ทางซึ่งถ้าเกิดไปทางปิ่นเกล้าเราสามารถติดรถเขาไปนั่งเพื่อไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้ด้วย
ใช่ ได้คือถ้าสมมติว่าเป็นนิสิตก็คือถ้าเห็นรถวิ่งผ่านอ่ะโบกได้เลย
แวะ นักศึกษา อืม
โบกเขาก็จอดเหมือนรถเมล์เลยก็คือสามารถโบกได้ไม่ต้องชูอะไรด้วยซ้ำไปก็คือโบกอ่ะเพราะว่า
อืม
เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรากล้าโบกแสดงว่าเราก็เป็นนิสิตที่นี่อยู่แล้วใช
เป็นนักศึกษาที่นี่ใช่อ๋อแล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงนี้คือ
่
โอ้โหเห็นแต่ต้นต้นไม้ คือ เอ็ม ยู ไอ ซี คือมหิดล International College
ใช่ ไปดูพยาบาลศิริราชไหม
ไป โอ้ยปากซีละ ก็ คลิปยาวแล้ว เจอกันคลิปที่สอง